ใจเดียวนะครับใจเดียว เมื่อใจเดียวแล้วมันก็ไม่หลายใจนะครับถ้าหลายใจนี่มันก็จะ ไร้สมาธินะครับไร้สติ นะครับไร้ปัญญา ไร้ศีลไร้ธรรมนะครับไร้ความเมตตาปราณีนะครับคนใจเดียวนี่จะไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นให้เดือดร้อนใจนะครับเพราะว่า มันไม่ถูกความ ทุจริตหรือว่านิวรณ์ครอบงำให้ใจนั้น ชอกช้ำหรือว่าเจ็บช้ำหรือว่าซ้ำซ้อนนะครับ การที่เราใจเดียวก็เหมือน เราเป็นผู้เดียวที่ สงบอยู่เย็นอยู่ เพราะว่าถ้าหลายใจเนี่ยมันเหมือนอุณหภูมิของใจมันจะร้อนนะครับร้อนเพราะว่าต้องแบ่งใจ นะครับต้องหลายใจเหมือนเรา ลังเลใจที่จะไปหลายทิศหลายทางหลายที่หลายเวลาในขณะเวลาเดียว ซึ่งมันก็จะทำให้เรากังวลนะครับกังวลใจ ซึ่งความไม่กังวลความไม่ยึดถือเนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุข แต่ถ้าเราหลายใจจะไปเที่ยวหลายที่ในเวลาเดียวกันจะมีคนรักหลายคนจะกินหลายอย่างของ ข้าวของหวาน จะใส่เสื้อผ้าหลายตัว นะครับจะอยู่บ้านหลายหลังรถหลายคัน นะครับคนหลายคน อาจจะดูหลายเรื่องฟังหลายอย่างดมกลิ่น หลายกลิ่นลิ้มรสหลายรสสัมผัสหลายสัมผัส นะครับหรือว่านึกคิดหลายเรื่องเนี่ย มันก็จะวิปลาสนะครับก็เรียกมันเพี้ยนนะครับสติมันจะเสียสติ หรือว่าสมาธิก็จะเสียเพราะว่าเรามีสมาธิจริงมี แต่ว่าเราใช้สมาธิทำอะไรอย่างพร้อมกันไม่ได้นะครับถึงเราจะเก่งสมาธิขนาดไหนก็ตาม มันจะมีฌานมีญาณมีสติปัญญาความรู้แต่ในเวลาเดียวเนี่ยถ้าเราหลายใจนะครับเราจะ ทำให้ตัวเองนั้นเสียใจนะครับทุกข์ใจทรมานใจลำบากใจ เพราะว่าใจมันไม่เป็นหนึ่งนะครับดังนั้นการที่ใจเดียวนะครับใจเดียว มันทำให้สำเร็จ แต่ถ้าหลายใจมันจะล้มเหลวนะครับเหมือนเรากินอาหารหลายรสในเวลาเดียวกันเปรี้ยวหวานเค็มมันนะครับก็จะเสียรสทันที ถ้าเราจะกินหวานก็กินหวานไป นะครับจะกินขมก็ขมไปจืดก็จืดไปถ้ากินพร้อมกันหลายรส นะครับตามกันไปเดี๋ยวมันก็จะเสียรส นะครับก็จะเสียท้อง การที่คนหลายใจก็เหมือนกันนะครับ มันก็ต้องเสียใจนะครับหรือว่าทุกข์ใจลำบากใจ เพราะว่าเราหลายใจนะครับต่อทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้น ฉะนั้นท่านจึงสอนให้เรามีใจเดียวไม่ว่าเราจะมีคนรัก ทำงาน นะครับทำเงินเรียน นะครับหรือว่าใช้ชีวิตนะครับถ้าคนเราเอาหลายอย่างในชีวิตเดียวเนี่ย นะครับมันจะทุกข์มากเหนื่อยมากลำบากมาก แต่คนภายนอกอาจจะมองว่ามีความรู้มากหลายสาขาวิชา มีงานมากธุรกิจมากมีความรักมาก นะครับ หรือว่ามีทุกอย่างมากไปซะหมดเนี่ย นะครับพอสุดท้าย นะครับ มันก็จะเดือดร้อนใจนะครับ เพราะว่าหลายใจ เพราะว่าทุกอย่างต้องใช้ใจทั้งหมด เพราะว่าถ้าไม่ใช้ใจเราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเรียนจะสอนจะสวดสร้างเผยแพร่ปฏิบัตินะครับ เช่นเป็นอาจารย์สอนหลายวิชาอย่างเงี้ยสมองจะรวนนะครับ ลูกศิษย์เรียนหลายวิชาก็ไม่ได้เก่งทุกวิชา นะครับ การที่เรามีใจเดียวต่อสิ่งเดียวเนี่ยคนเดียว นะครับ มันจะทำให้เราทำสำเร็จ นะครับเขาเรียกว่าเป้าหมาย แต่ถ้าเรามีหลายเป้าหมายนะครับ กำลังใจที่มันหลายใจเนี่ยแหละ มันจะทุกข์นะครับ ใจกำลังใจจะไม่พอ ฉะนั้นท่านจึงให้เราทำอะไรก็ตามใช้ชีวิตเนี่ยให้มีใจเดียวจะคิดพูดทำจะดูฟังดมกลิ่นลิ้มสัมผัสก็ให้มีใจเดียว เมื่อมีใจเดียวแล้วจะจดจะจำจะอ่านจะเขียนจะเรียนจะรู้ เราก็จะไม่สับสนนะครับ ไม่ฟุ้งซ่านไม่เดือดร้อน นะครับ เราก็จะไม่หวั่นไหวกับชีวิตนะครับ เหมือนเราเกิดคนเดียวอยู่คนเดียวแต่คนเดียวก็ให้มีใจเดียว หรือว่าเราอยู่หลายคนเกิดหลายคน นะครับ ตายหลายคนก็ให้มีใจเดียวไว้ เพราะใจเดียวนี่มันหมายถึงความไม่ทุกข์นะครับ ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวาย เพราะถ้าเราใจเดียวเนี่ยเราจะมีชีวิตที่มั่นคงนะครับ มั่งคั่งแล้วก็สุขสะดวกสบาย มีชีวิตที่ไม่หวาดระแวงไม่ภาวะพะวงนะไม่สะดุ้งไม่หวั่นไหวไม่ห่วงหน้าห่วงหลัง เพราะว่าผู้ที่มีใจเดียวเนี่ยเพื่อนเปรียบไว้นะครับ เราไม่มีเพื่อนเราเป็นผู้เดียวนะครับ ให้มีใจเดียว ดำเนินชีวิตอย่างไม่ทำบาปทำ แต่กุศลทำอยู่ในศีลในธรรม ดำเนินชีวิต ด้วยความรู้ด้วยการเลี้ยงชีพ ด้วยการทำความดีประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน แต่ถ้าหลายใจ การดำเนินชีวิตไม่ว่าชีวิตส่วนตัว หลายพ่อหลายแม่หลายพี่หลายน้อง หลายผัวหลายเมียหลายเพื่อนหลายศิษย์หลายอาจารย์ นะครับ ก็จะไม่ได้เรื่องนะครับ มันจะมีเรื่องเกิดขึ้นถ้าเราหลายใจกับทุก